สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับอดีตเคยแรงนะครับผม ตอนนี้ก็ขอเชิญพี่ท็อป จรณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะแล้วตอนเราอยู่ในโรงเรียนเราเป็นแบบเด็กประมาณไหนตั้งใจเรียนไหม
แต่จริงๆเป็นเด็กเรียนเก่งเพราะว่าสอบเนี่ยผมเต็มตลอดไงจนต้องทำไม่เต็มบ้าง
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเกลียด
กิจกรรม
กิจกรรมไม่ทำ
คุณมีเรื่องอะไรที่มันเกเรเกเรบ้างไหม
เกเรเกเรผมก็เกเรมากผมเล่น
โดดเรียนไปเล่นเกมไหม
โดดเรียนเล่นเกมรุ่นพี่มสามแม่งอยู่ในร้านเดียวกันพอดีแล้วก็ทะเลาะกันแม่งก็เดินมาเหมือนหัวหน้าแก๊งเฮ้ยเชี่ยเกมแม่งก็แค่เกมว่ะของจริงดีกว่า
เฮ้ย
เอ้ของจริงดีกว่า
เออแล้วไงเราไง
ก็เลยแบบเหมือนท้าต่อยผมบอกเออได้มึงเอาใครอ่ะมึงกับกูเปล่าต้องไปตรวจอ่ะกระบอกตาเกือบแตกอ่ะ
อ่ะเอาจริงๆเทปนี้นะคือเราไม่เคยเล่นละครด้วยกันแต่ว่าเราเนี่ยทำงานถ่ายรายการด้วยกันบ่อย
อ่า <laughs> ใช่
จริง
โดยเฉพาะฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดเกมไนท์เราไม่ได้นัดกันนะแล้วเราก็
เฮ้ยแล้วเราชนะกันบ่อยด้วย
เราเก่งไง
เราเก่งเราไปคู่กันเนี่ยได้เงินตลอดเลย
อันนี้
หลังๆเขาเลยไม่ค่อยชวนพวกเราไปแล้วเพราะมันแตกบ่อย
ใช่ ได้ไม่เป็นไรยังมีเราชวนมารายการนี้อยู่ไง
อ้าวโอเค
รายการนี้ไม่มีตังค์ให้ด้วย
เอาสวัสดีครับไปกันนะ
เอาไปเลยอย่าเพิ่งไป อยากให้แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรโรงเรียนอะไรเด็กชายอะไรเออ
ฮะ อ่าสวัสดีครับผมเด็กชายท็อปนะฮะท็อปจรณ
ครับ
ครับผม
จากโรงเรียนอะไรครับ
จากโรงเรียนวินิตศึกษาครับ
อ๋อเหรอ
ไอ้ผมเด็กลพบุรีเด็กลพบุรีเนี่ยมันจะมีเรียกว่าค่านิยมมต้นมหนึ่งถึงมสามเลยต้องเรียนวินิตถึงจะเท่เสร็จปุ๊บจะต้องย้ายไปโรงเรียนพี่บูลพี่บูลเนี่ยเขาจะเป็นโรงเรียนที่มีเฉพาะมปลายสี่ถึงหก
อ๋อ อ่าเราติดเท่ด้วยไง
อ่า เราก็ติดเท่อีกแล้ว
คือมันเป็นคอนเซปต์ของแบบลพบุรีเหรอคือแบบ
เออมันเป็นคอนเซ็ปต์ของลพบุรีเว้ย
เฮ้ยมหนึ่งถึงมสามมึงต้องเรียนตรงนี้
อ่าใช่
ต้องเรียนวินิต
ต้องเรียนวินิต
อ่าป
คือมันจะมีอีกโรงเรียนหนึ่งที่มันเก่งมันชื่อสาธิตก็เป็นอารมณ์เด็กสาธิตแบบเด็กฉลาดฉลาดอะไรเงี้ยเผอิญนะมันฉลาดไปหน่อย
อ่า อ่าเราเราเรา อ่า
ผมเอาแค่กลางๆพอเอา
target มันไม่เข้าเรา เราเราเน้นเท่ไงเราเรียนวินิต
เราเน้นเท่ คือถ้าถ้าเรียนแบบสาธิตมันดูแบบ nerd nerd ไง
อ่า
ใช่ไหมเออถ้าถามความจริงดิว่ากูสอบไม่ติด
เออ อ่ะแล้วตอนเราอยู่ในโรงเรียนเราเป็นแบบเด็กประมาณไหนตั้งใจเรียนไหมหรือว่าอะไร
คือคือผมเนี่ยเป็นเด็กที่เหมือนจะตั้งใจเรียน
กิจกรรม
กิจกรรมไม่ทำ
เรียน
เรียนก็ไม่เรียน
เด็กเรียนกลางๆเงี้ยเหรอ
เด็กเด็กจริงเป็นเด็กเรียนเก่ง
เอาเรียนเก่ง
เออ
แต่ทำไมอ่ะไม่ตั้งใจ
ขยันเรียนพิเศษแต่ไม่ขยันเรียนในห้อง
อ๋อชอบไปเรียนพิเศษ
ไม่ได้ชอบแม่บังคับไปเรียน
เอาแม่บังคับอีก
การเรียนพิเศษตอนเย็นของเราอ่ะก็จะเรียนหลักสูตร
อ่า
เหมือนเร่งรัดหมายความว่าโรงเรียนมันอาจจะเรียนสมมุติว่าหนึ่งถึงสิบโรงเรียนอาจจะสอนถึงห้าแต่ผมอ่ะเรียนไปสิบแล้ว
อ๋อเรียนก่อนไง
อ่าเรียนก่อนไง
รู้มากพวกรู้มาก
รู้มากรู้มาก แล้วก็ชอบเป็นเป็นเด็กชอบคำนวณ
เอาจริงเหรอ
เออ
ท้าทายอย่างเงี้ยเหรอ
ท้าทายแบบชอบขิงคนอื่นอ่ะอ่ะผมกับคุณเนี่ยนั่งเรียนพิเศษด้วยกันใช่ไหมปึ๊บปึ๊บครูก็จะโยนโจทย์มาให้ทำละเหมือนกันสามสิบข้อใช่ไหมผมก็ทำข้อสอบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนแบบส่งให้อาจารย์ตรวจ
อ่านั่นอ่าอ่า อืม
อ่าถ้ามันถูกหมดแล้วเสร็จเร็วกว่าแล้วก็จะแบบรู้สึกเท่
เออ
อ่าแต่ว่าพอเวลาเข้าห้องเรียนที่โรงเรียนเนี่ยผมจะทำเป็นไม่เรียนเลย อยู่หลังห้องแล้วก็แบบ
กูเรียนมาก่อน
เออกูแบบกวนตีนอ่ะกวนตีนแต่ว่าทรงผมจะเป็นทรงเด็กเรียบร้อยนะแต่ผมจะมีแก๊งแบบเขาเรียกว่าแก๊งห้าคมตอนนั้นสมัยละครไม่มีห้าคม
ห้าคม
อาจารย์ไม่บอกว่าไอ้นี่เป็นแก๊งห้าคมเด็กผู้ชายห้าคนที่แบบเกเรเกเรแบบทรง
เกเรแต่เป็นเด็กฉลาด
ทรงเกเรคือผมฉลาดคนเดียวกูเป็นไงเป็นไง
อันนี้ขิงอีกแล้วคิดดูสิขนาดเพื่อนกันมันยังขิงเลย
คือพอเวลาเรียนอ่ะอาจารย์ก็จะให้ทำข้อสอบมีโจทย์นี้มาเนี่ยทำนี้ตอบดิ
เออ
คือไอ้เพื่อนผมอ่ะมันเป็นเด็กไม่ตั้งใจเรียนจริงๆแล้วมันก็ไม่เรียนพิเศษ ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยฮอตฮอตอันเนี้ยแม่งตอบคำตอบเนี้ยยกมือเลยไอ้เหี้ยโจทย์เขียนเสร็จปุ๊บกูบอกฮอตยกมือตอบเลยป้าม
อ๋อ แล้วมันไม่บอกเองอ่ะ
ก็ไม่เท่ไงไม่เท่ไง
ไม่เท
เอ่อ
อ๋อ
แล้วตอนนั้นอาจารย์ไม่รู้อาจารย์ก็คิดว่ามึงเก่ง นึกออกปะแล้วกูกระจายหมดเลยทุกคนน่ะ
กูบอกหมด
เฮียแก๊งนี้แม่งเวลาจะด่าก็ด่าได้ไม่เต็มปากเพราะว่ามึงตอบได้มึงทำข้อสอบได้แต่มึงดื้อ
อ๋อ แล้วตอนเรียนเราเราเรียนอะไรอ่ะเราเรียนเราเรียนสายอะไรอ่ะ
ผมเรียนสายวิทย์
เฮ้ย
วิทย์คณิต
จริงเหรอ
เออผมเด็กวิทย์คณิต
เชฟเก
ผมชอบคำนวณมากผมชอบมากคณิตฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
จริงเหรอเกรดอ่ะเกรดได้เยอะไหม
เออ เกรดไม่เยอะเพราะว่า
สามอ่ะ
สามได้แต่ว่าไม่เยอะมอต้นนะมอต้นนะ
เยอะแล้วสามอ่ะอืมส่วนใหญ่เพื่อนที่มาออกเนี่ยหนึ่งกว่ามาเลยจริงเพื่อน
เหรอ เฮ้ยจริงเหรอ เรียนยังไงอ่ะ
ว้าเนี่ยขิงแล้วโอ้โห
เรียนยังไงอ่ะ
เรียนกันยังไง รายการนี้มานี่นะไม่เคยเกินสามสักคนหนึ่ง
จริงเหรอไอ้ที่สามสามกว่ากว่าแบบไม่เยอะเนี่ยเพราะว่าผมเป็นเด็กขี้เกียจคือผมไม่ทำการบ้านส่ง
ขิง จะบอกว่าไอ้ที่สามกว่านี่คือคะแนนสอบหมดเลย
คะแนนสอบหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห
เพราะว่าสอบเนี่ยผมเต็มตลอดไงจนต้องทำไม่เต็มบ้าง
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเกลียดเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงคือตอนมต้นอ่ะผมมันจะมีแก๊งคนที่ตั้งใจเรียนแบบเด็กหน้าห้องอ่ะนึกออกไหม
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย อ่า
คือพอเวลาสอบแล้วมันคะแนนอ่ะมันน้อยกว่าเราอ่ะมันมันน้อยอ่ะไอเราก็สไตล์รักเพื่อนไงบอกเออเออไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวกูให้วิชานี้มึงท็อป
เอาจริงตั้งแต่คุยมานะมึงเก่งมึงหล่อมากเลยว่ะมันไม่เข้าคอนเซปต์รายการแบบเพื่อนมึงเก่งไป
เอา
เอางี้คุณมีเรื่องอะไรที่มันเกเรเกเรบ้างไหม
เกเรเกเรผมก็เกเรมากผมเนี่ย
โดดเรียนไปเล่นเกมไหม
โดดเรียนเล่นเกม
อ่า
โดดเรียนเล่นเกมแต่ว่าโดดได้ไม่เยอะคราวนี้แม่งก็มีการเล่นเกมกับห้าห้าคมของผมเนี่ยอ่าแล้วมันก็เป็นทีมใช่ไหมแบบแบบเหมือนแบบแข่งกับอีกทีมนึงอ่ะ
แบงค์เขาเออ เออ แข่งอะไรอ่ะ
ในในร้านเกมอ่ะแข่งแข่งเคาน์เตอร์อ่ะ
อ๋อแข่งเคาน์เตอร์
อยู่ดีก็มีรุ่นพี่มสามตอนนั้นน่ะรุ่นพี่มสามแม่งอยู่ในร้านเดียวกันพอดีแล้วก็ทะเลาะกันถ้าคนที่เล่นเกมน่าจะน่าจะเข้าใจนึกออกไหมแบบเริ่มด่ากันเริ่มอะไรกันไอ้นั่นก็ความเป็นรุ่นพี่อ่ะ
อ่า อ่า
แบบโหที่รุ่นน้องด่าแม่งก็ทนไม่ได้เว้ยเหมือนหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งแม่ง
อืมหัวหน้าแก๊งเดินมา
เดินมาบอกเฮ้ยเชี่ยเกมแม่งก็แค่เกมว่ะของจริงดีกว่าเอ้ของจริงดีกว่า
เฮ้ย เออแล้วไงเราไง
ก็เลยแบบเหมือนท้าต่อยผมบอกเออได้มึงเอาใครอ่ะมึงกับกูเปล่าไม่เอา
ไม่เอาอ่า
เออมันไม่เอางั้นมันเอาใครก็คือมันจะมีอีกคนหนึ่งขาวๆในกลุ่มของเขาของเขา
ในกลุ่มในกลุ่มเราเหรอ เอาของเขา
ของเขาเขาบอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันโมโหมันอยากจะต่อยบอกอ่ะงั้นมึงจะต่อยใครงั้นมึงต่อยกูก็ได้อ่ะไอ้น้อยนี่มาต่อยกู
เออ
ไม่เอามันเสือกไปเลือกเพื่อนผมอีกคนนึง
เออ
เออเพื่อนผมแม่งผมหอมไอ้ที่นี่ก็ผมหอมเหมือนกัน
<laughs> เลือกตัวเล็กสุด
หอมหอมเออเลือกตัวเล็ก
<laughs> เยอะ
เลือกตัวเล็กเราก็ต้องไปถามเพื่อนก่อน
ว่ามึงจะต่อยเปล่า
เอ้ยมึงจะต่อยเปล่า
แล้วเอาไหม
จะได้จบเอาอะเอาก็เอา
เออเหรอ
เอาก็เอาเอาต่อยเมื่อไหร่นัดนัดเวลาต่อย
แล้วเวลาต่อยเออ
มันมีคาบว่างเว้ยตอนนั้นอะช่วงบ่ายๆอะมันมีคาบว่าง
ต่อยกันคาบว่างคุณนึกว่าจะไปต่อยนอกโรงเรียนเย็ดเข้ต่อยคาบว่าง
ไม่เออไอ้ที่นี่คือความโง่เว้ยถ้าไปต่อยนอกโรงเรียนแม่งไม่มีปัญหาไงถูกปะ
อืม
เสือกต่อยในห้องไอ้เหี้ยก็ปิดประตูล็อกห้องไล่เพื่อนออกไปให้หมดแล้วก็ต่อยป้างก็ต่อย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 ปรากฏว่าเพื่อนผมแม่งต่อยตาปูดอะปูดแบบปิดอะมึงต้องไปตรวจอะกระบอกตาเกือบแตกอะ
จริงเหรอโอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่นะเข้าห้องเข้าห้องปกครองมาเนี่ย
เออ เรื่องใหญ่ เข้าห้องปกครองดีครับ โอ้โห
<laughs>
เหี้ยตัวนั้นแม่งงงเลย
ทั้งแก๊งเลยปะ
ทั้งแก๊ง
จริงเหรอแก๊งห้าคมเราเหรอ
ทะเลาะกัน เออสงสารกันครูครูประจำชั้นเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยไอ้นี่ห้องผมแม่งห้องเด็กแสบอ่ะ
อ๋อ
ครูเพิ่งเข้ามาโดนปรับเงินไม่เหลือเงินสักบาทเลย
จริงเหรอ
เออ
ห้าคมมันคืออะไร
ห้าคนมันมาจากละคร
ละครเออ
ละครสมัยนั้นน่ะพระเอกก็มีน่าจะเป็นพี่วิลลี่พี่ดอมพี่อะไรเงี้ยเป็นหนังแอคชั่นละครแอคชั่น
ใช่ ห้าคม ละครแอคชั่นเก่ามาก
พระเอกห้าห้าคนเนี่ยมันมีเหมือนมีพลังวิเศษเป็นหนังแอคชั่นไง เออสมัยนั้นกำลังดังเออคุณมีฉายาไหมตอนเด็ก
ๆของผม ผมแก๊งห้าสีครับ
<coughs> สีอะไรครับ
ผมเป็นสีแดงอยู่ตรงกลางครับ Power Ranger
โอ้
แต่ตอนสมัยเรียนผมจะไม่มีไม่มีชื่อแก๊งไม่มีอะไรอย่างงี้เออสมัยก่อนจะนักกีฬาเราติดหล่ออย่างเดียว
เดี๋ยวต้องดูนะ เหรอ เล่นบาสเหรอเล่นบาสเฮ้ยผมก็เล่นบาส
จริงเหรอ
ผมผมไม่ได้เป็นถึงตัวโรงเรียนแต่ว่าก็ไปซ้อมบ้าง
ซ้อมบ้างเล่นทุกวันไหม
ใช่ เล่นเกือบทุกวันนะ
ใช่ไหม
คือคือคือมันจะมีกีฬาสีใช่ไหมตอนแบบเด็กๆอ่ะ
อ่ากีฬาสี
อ่าเราก็เป็นเหมือนตัวตัวของสีเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ในการแข่งแต่มีสาเหตุที่ไม่เป็นตัวโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยติดสาวติดสาว
เอาเหรอ
มันต้องซ้อมอะคุณตัวโรงเรียนอะคุณต้องซ้อมทุกเย็นนะ
ใช่ต้องซ้อมต้องซ้อมต้องซ้อม
ต้องซ้อมทุกเย็นแบบเป็นชั่วโมงอ่ะ
แต่ตอนเย็นตอนเย็นไม่ได้ไงตอนเย็นเราต้องไปส่งสาวหน้าโรงเรียนไง
เออใช่อ้าวทำไมรู้อ่ะ
เอากูทำบ่อย พุ่งตรงเล่นกีฬาไว้โชว์สาวปะ
เออ
โหตอบมั่นใจมากเลยเออ
ไม่เพราะว่าการเล่นบาสเนี่ยสาวมันดูง่าย
มัน มันเท
มัน่เท่และกรีดได้บ่อยนะเพราะว่าชุดลงบ่อย
โอ้กรีดได้บ่อยเพราะชุดลงบ่อยไง
เออ
เล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย
เล่นปีก
อ๋อเล่นปีกเหรอเออ
เออเออเล่นปีกกับกัดจ่ายแล้วแต่
ตัวทำคะแนนอ่ะเออฮะ
ใช่ แล้วเล่นอะไร
ผมเล่นเอ่อ เซนเตอร์ล่างเซน
เซนเตอร์ล่าง
เออผมจะเล่นมุกแต่ผมนึกไม่ออก
ผมก็ผมก็รออยู่เหมือนกันผมดูแววตาแล้วเฮ้ยแต่มันเหนื่อยมากสมัยนั้นตอนซ้อมนะเหนื่อยคุณเคยโดนไอ้นี่ไหมจับไถนาปะ
เหนื่อยเหนื่อย อ๋อ
เออไอเพื่อนเพื่อนไม่ต้องยกขาเราใช่ไหมเราก็อย่างเงี้ย
จับจับยก เออแต่ส่วนใหญ่ผมจะผมจะทำกับเขามากกว่า
ครูครูครูฝึกอะ อ๋อ หมายถึงเวลาออกออกตอนเย็นใช่ไหม
ทำโทษไง
อ๋อ
แบบเพื่อนโดนไง บอกเฮ้ยเนี่ยมึงไม่ซ้อมใช่ไหมนี่ยกขา
อ่า
ถ่าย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 อย่างนี้
แล้วเคยแบบต้องซิทอัพไหม
ฮะ
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนซิทอัพใช่ไหมเออเอาอย่างนี้อ่าโห
มีเหมือนกันผม
ปกติซิทนานนะ
ไม่คือไอ้คือตอนแข่งบาสเรา
ก็คือเพื่อนต้องกดเพื่อนต้องกดขาไว้
คือต้องกดขาแล้ว บางทีเรา
อ่าเพื่อน
ซิปเป็นร้อยแล้วไงแล้วเอ้ยไม่ไม่ไหวแล้ว
เออ มันไม่ไหวละมันไม่ไหวละมันไม่ไหวละ ก็เลยต้อง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเรื่องมึง มึงมาเรื่องกูนี่เอง ไอ้นี้สเปคเป็นยังไงสเปคคุณอะ
สเปคผมเหรอ
เอาสมัยนั้นก็ได้
สมัยนั้น
อ่าสมัยนั้น
สมัยนั้นก็คือจะขาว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 ๆตัวเล็กแต่ว่าสำคัญเลยนะคือต้องผมสวยผมสวยเนี่ยต่อให้แบบหน้าตาหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เนี่ยเอาใจผมไปเลย
จริงเหรอ
เออคือมันอาจจะเป็น logic แปลกๆนะเป็น mindset แปลกๆของผมที่แบบคือผมรู้สึกว่าผู้หญิงอะในความรู้สึกของผมจะสวยต้องผมสวยอะบางทีเห็นแค่ข้างหลังเนี่ยอุ้ยคนนี้ผมสวยจังเลยอะ
อื
เอออุ้ยผิวดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ชอบ
ม โรงเรียนผมก็มีนะมันเคยมีในห้องน่าจะเป็นตอนมต้นนะผมจะมีแบบผู้หญิงคนหนึงเป็นหัวหน้าห้องสวยมากเลยแล้วผมจะชอบเรียกเขาว่าหัวหน้าผมหอม
อ่า อืม แล้วคุณไปแอบดมผมเขาเหรอ
คือผมอะโรงเรียนที่ผม
คุณนี่จังไรเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นในห้องมันจะไม่มีแอร์นะบางทีอะบางห้องอะเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยผมนั่งอยู่ก็จะ
เออ
ผมหอมจริง
แล้วก็พูดออกมาไหม
ผมก็เลยบอกเขาไงเฮ้ยคุณนี่ผมหอมมากเลยนะนี่คุณเป็นคนรักผมปะเนี่ย
แม่ ไอ้เหี้ยเดือนได้อันนี้ได้อันนี้ได้
คุณเป็นคนรักผม
เออ
นี่เอออย่างงี้
แล้วแล้วเขาตอบมาว่าไง
พ่อพ่อ นี่เรามีไอดอลไหมดาราศิลปินหรือ
สมัยนั้นเหรอ
สมัยนั้นไม่ต้องไทยก็ได้ฝรั่งเมืองนอกที่
ตอนนั้นชอบเคียวโกะฟุคดะ
ไหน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 ดูดิ
ตอนนั้นน่ะดังแบบโห น่ารักมาก เนี่ยน่ารักมากไม่แล้วสมัยก่อนมันเป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆเลยเว้ยใช่ที่สุดแล้ว
อุ้ย จริงเหรอ อ๋อคือคือนี่คือไอดอลที่เราชอบ
ไอดอลไอดอลไอดอลญี่ปุ่นสมัยนั้นเนี่ยญี่ปุ่นกำลังมาไง
เราอยากรู้เรื่องนี้ความรักสมัยวัยเรียนบ้าง
ครับผม
เรามีแฟนไหมตอนนั้นน่ะตอนเรียนอ่ะ
มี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 สมัยสมัยเรียนมีแฟน
ตอนเรียนมมปลายเหรอ
มอต้นก็มี
มต้นก็ม
เออมีเรื่อย
ี มีเพื่อนในห้องเรียนหรือเพื่อนนอกห้อง
ๆเพื่อนนอกห้องส่วนใหญ่จะเป็นไม่ไม่เป็นรุ่นพี่ก็เป็นรุ่นน้อง
ช่วงแบบมัธยมอะไรเงี้ยเรามีแบบความรักที่เราแบบประสบความสำเร็จบ้างไหมแบบว่าโหแบบ
อ่า
in love สุดๆไปดูหนังไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ไหม
มีมีผมว่าเป็นคนคลั่งรักไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่แต่เราจะเป็นคนเหมือนแบบรักเดียวใจเดียวอะคือเราจะเจอคนนี้เสร็จปุ๊บเราจะปักหมุดเลยเราชอบคนนี้แล้วเราจะไม่มองใครอีกเลย
จริงเหรอ
เออ
รักมาก
กว่ากว่าผมจะจีบเขาได้เนี่ยผมใช้เวลาเป็นเทอมนะคือห้องผมมันจะอยู่ข้างบนแล้วจะมีรุ่นน้องอยู่ข้างล่าง
อืม
ผมสวยผมนั่งดูทุกวันทุกเช้าทุกช่วงที่แบบเราจะเห็นเขาได้อะผมไม่แน่ใจว่าผมได้อ๋อได้เบอร์เขามาจากเพื่อนแล้วผมก็โทรไปคุยกับเขาทุกวัน
จริงเหรอ
แต่เขาไม่รู้ว่าผมคือใคร
เฮ้ย จริงเหรอ
ทุกวันโทรคุย
โทรแล้วโทรไปครั้งแรกแล้วบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
เขาก็ถามว่าใครเราบอกเออไม่บอกหรอก
นานไหมเป็นเทอม
ก็มีสี่ห้าเดือนอ่ะแล้ว วันหนึ่งผมก็เดินไปเว้ยผมจำได้เลยว่ามันเป็นวันที่เขากำลังเลิกเรียนแล้วต้องเดินเดินไปเพื่อจะไปแบบขึ้นรถพี่เขาจะมารับ
เชฟ ขึ้นรถ อ่าพี่จะมารับอ่ะ
พี่เขาจะมารับ <coughs> จังหวะที่เดินอ่ะผมก็เดินตามเหมือน stalker ไอ้เหี้ย <laughs> แม่ง stalker ทุกวันกูต้องตามผู้หญิงคนนี้ทุกวันนึกออกปะ
เชี่ยจริงเหรอโหแสดงว่าชอบมากนะอ่ะแล้วไงต่อ
เออ ชอบชอบชอบเขาก็จะมีเพื่อนอยู่สามคนมันต้องหาหาจังหวะที่วันเนี้ยเขาอ่ะจะอยู่คนเดียว
อืมเพื่อเราจะไปบอกเหรอ
คุณคุณต้องนึกภาพนะใช่แล้วจังหวะที่อยู่คนเดียวมันเป็นแค่ประมาณแบบห้าสิบเมตรอ่ะ
เออ
ก่อนจะถึงหน้าโรงเรียนอ่ะมึงนึกออกปะ
โอ้โหคนเยอะดิ
เออแล้วผมก็เดินเข้าไปอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บเลยของข้างแล้วก็เป็น dialogue ที่แบบเหมือนเราเรียกกันอ่ะ
คุณมีโค้ด code name
เออเป็น dialogue ที่เราเรียกกันอ่ะแล้วเขาก็แบบเขาก็ตกใจเว้ย
คนจินเลยอ่ะ
เออ เออจริงๆเขาก็ตกใจอะไรประมาณเนี้ย
มี code name อะไรอ่ะ
จำจำไม่ได้จริงแต่ว่า
อ่า code name เอาเป็น code name แบบไอ้เต้าหมี เคียวโกะ
เออเออเออประมาณอารมณ์แบบเดินเดินอยู่แล้วก็แบบเคียวโกะอะไรประมาณเนี้ย
โค้ดลับโอ้แล้วยังไงต่อ
โค้ดลับ เขาก็ตกใจเขาก็แบบเหมือนแบบเขาก็หยุดแบบอึ้งอ่ะแล้วก็แบบไอ้เหี้ยนี่เหรอวะ เหมือนแบบเขาไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็แบบเหมือนถามเรากลับมาว่า
เอ๊ะนี่เต้าหมีหรือเปล่าเนี่ย
เราก็บอกว่าอืมใช่
จริงเหรอ
เราเต้าหมิงเอง
แล้วไงต่อแล้วพอ
แล้วเขาก็แบบเขาก็เขินเว้ยเราผมก็แบบเออเดี๋ยวขอเดินไปส่งได้ไหม
เจ๋งว่า
เออแบบไม่ไม่บอกไม่บอกแต่ว่าทำให้หมดนะเช่นแบบเราจะชอบเซอร์ไพรส์เขาอะแบบสมมุติว่าวันวันวาเลนไทน์แล้วกันแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะผมก็จะไปซื้อดอกไม้มา
แล้วไงต่อแล้วเราพัฒนา เอาไปใส่ไว้ที่ห้องเหรอ
เออไปวางไว้ที่ห้องแล้วก็เขียนเขียนการ์ดแล้วก็
อื ม เอาไปวางไว้ในเกะ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย
แล้วได้มีถึงแบบไปเจอกันนอกโรงเรียนไหมดูนงดูหนังมีไหม
มีมีแต่ยากมากคือต่างจังหวัดนะการเดินทางอะไรสมัยนั้นมันต้องนั่งรถเมล์มาไม่ไม่ค่อยสะดวกโรงหนังที่เป็นแบบเรื่องเป็นราวยังไม่มีเลยสมัยนั้นอ่ะที่จังหวัดผมนะ
อ๋ออืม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 
เออ มันก็จะเป็นแบบโรงหนังแบบเก่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราพาสาวไปดูหนังเรื่องแรกเราดูเรื่องอะไรฮะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไททานิก Every night in my dream
ไม่ไอ้นี่เป็นรถนะ แล้วความรักครั้งนี้เป็นยังไงต่อ
ตอนนั้นก็เลิกกันเพราะว่าเขาน่าจะไปชอบกับรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยเศร้าอ่ะ
คือผมเป็นคบกันประมาณสามปี
โห
เออใช่
มีไปแอบร้องไห้บ้างปะเศร้า
ไอ้เหี้ยวันนั้นอ่ะกูก็ดูเอ็มวีใช่ปะ
ฝนตกแล้วฝนตกอ่า
ฝนฝนตกก็ไปหาเพื่อนแม่งงง
อืม
มึงเดินตามฝนทำเหี้ยอะไร
โอ้ยเดิน บอลโอ้โห
เข้ามาแบบห้องโฮมรูมกูก็คิดว่าตัวเองเท่เพื่อนไม่ถามมึงตัดฝนทำไมไอ้เหี้ยมึงไม่เอาร่มอ่ะ หลังจากนั้นก็
ลืมตาในน้ำทั้งคืนจนเช้าเพราะเรื่องเธอไอ้เย้ยสมัยก่อนเพลงมันโดนเยอะนะ
โดนเพลงแม่งโดนเยอะเสร็จปุ๊บก็กลับบ้าน เปิดเปิดฝักบัว ร้องไห้
อันนี้คือพีคสุดแล้วเปิดเปิดฝักบัว
พีคสุดละพีคสุดละใช่พีคสุดละเราก็ร้องไห้ร้องไห้
ฟังเพลงเศร้าๆแล้วเราทำใจได้ยังไงกับเรื่องนี้
ตอนนั้นเคว้งเลยเว้ยแบบเหตุการณ์นี้ทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเลยคิดว่าตอนนั้นน่ะว่ากูจะเป็นคนดีทำไมวะ
อืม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 
เออเพราะว่าในเมื่อเราไม่เคยมองใครเลยนะ
อืม
คือชีวิตกูเนี่ยถวายชีวิตให้กับผู้หญิงคนนี้
ให้ผู้หญิงคนเนี้ยอืม
ในเมื่อเป็นคนดีมันไปได้ดี
อืม
ไหนกูลองดูดิกูลองแบบเจ้าชู้ขึ้นมานิดนึง
จริงเหรอ
เออเออตอนนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนได้เลยอ่ะอ่ะอาจจะเจ้าชู้เพิ่มมานิดนึงมัน
เออจุดเปลี่ยน เราเริ่มแบบเหมือนแบบคุยหลายคนนะแบบเอ้ยก็เราคุยกับคนนี้แล้วก็แบบคนนี้เราก็ชอบเราก็ลองคุยดูอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อ่าก็ก็อยากรู้จักคนมากขึ้นนั่นแหละ
เออ ซึ่งจริงๆก็ไม่ดีแหละก็คือคือคือเราก็เข้าใจผิดอ่ะนึกออกไหมแต่ว่ามันวัยเด็กอ่ะวัยเด็กอ่ะอืมวัยเด็ก
สมัย มันสมัยมันวัยเด็กอ่ะเราเราไม่ได้รู้ผิดชอบชั่วดีมากขนาดนั้น
ใช่ ใช่โตมาก็เลย
โตมาก็เลยเปลี่ยนไม่ไม่เป็นคนเจ้าชู้ละ
เออ ใช่ใช่เป็นคนเหี้ยเลย แต่เราไม่ได้โทษเขานะอันนี้มันเป็น mindset ของของของเราไงจริงๆแล้วผมว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในชีวิตอ่ะมันเป็นประสบการณ์
<laughs> อ่าอ่าอ่า ประสบการณ์ให้เรา
มัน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 ทำให้ส่งผลกับความคิดเราการกระทำเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้เราโตขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็สุดท้ายเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันมันมันก็ไม่ได้ดีในสิ่งที่เราทำ
เออ ที่เราทำไปเออเออ
ใช่ใช่
นี่คุยมาสักพักแล้วผมลืมไปว่าคุณเป็นคนลพบุรีเรียนที่ลพบุรี
ใช่
ช่วงนี้ลิงโหดมากเลยนะ
โอ้ คือผมเห็นคอนเทนต์อ่ะเด็กถือปืน ภาพแรกภาพสองลิงแม่งถือปืนนะเดี๋ยวนี้
จริงแล้วตอนตอนเรียนมีบ้างปะ
คือมีสมัยนั้นนะมันยังไม่ดุขนาดนี้
เออ อ่า
คือเขาเขาก็ยังอยู่ในจุดที่เขาอยู่ใช่ปะ
อืม
แต่ว่าขยายอาณาเขตมาแบบนิดนึงในโรงเรียนผมเนี่ยเขาก็มานะ
จริงเหรอ
เออก็มาก็มาแต่ว่าพวกเวลาคนเดินผ่านอ่ะอ่ะเราสะพายเป้ถือน้ำเงี้ย
เออ ดึงของปะ
ดึงหมดถ้าคุณมีน้ำอยู่ในมือเนี่ยมันเอาหมดอ่ะ
จริงเหรอ
เออแบบจิกหัวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผม มันสะพายเป้ใช่ไหมเดิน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 ผ่านเสร็จปุ๊บลิงมันมาเกาะ แบบแย่งของอะตกใจนั่นก็สะบัดเว้ยสะบัดลิงเสร็จปุ๊บลิงค่อยๆร่วงมาปั๊บเข้าเข้าแล้วเข้าคอแล้วเตะปุ้ง
จริงเหรอ
แม่งปลิวไปนู่นเลยปัง เออจริงๆแม่งเตะปุ้งปลิวเลย แล้วก็
แล้วเป็นไงต่อ
ไม่มีอะไรใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็เดินมาโรงเรียน
อ่ะอีกวันหนึ่ง
อ่า
อีกวันหนึ่งอ่ะมา
เดินเดินมาโรงเรียนคราวเนี้ยไอไอระหว่างที่จะมาโรงเรียนอ่ะไอมันมันจะต้องผ่านในตรงนี้ <laughs> มันต้องผ่านตรงนี้
<laughs> ผ่าน
กว่าไอ้ตรงเนี้ยจะถึงโรงเรียนอ่ะมันประมาณกิโลหนึ่ง
เออ
อ่ากิโลหนึ่ง แม่งก็เดินเดินเดินผ่านผ่านไปสักประมาณ สามสี่ร้อย เมตร
เออ
แม่งเริ่มได้ยินเสียงเว้ย มีลิงโผล่เสียงเสียงลิงอะคุณนึกออกไหมเสียงลิง แล้วมันก็หันไปดูเว้ย เฮียแม่งมาเป็นกองทัพอะ
มันจะพวกเหรอ
แม่งยกพวกมาแม่งก็มาเสร็จปุ๊บแม่งก็เฮียแม่งก็วิ่งหนีแม่งปั๊บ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 สับ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไอ้ที่นี่เตะกูไอ้นี่เตะกู
เออแม่งสับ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 เข้าโรงเรียนหูยเกือบตาย
มัน จริงมันจำได้เหรอ
มันจำมันจำมันจำลิงลิงเนี่ยคุณจำไว้เลยว่าคุณทำอะไรกับมันนะมันจำจริงๆเอออันนี้มันไม่ใช่อันนี้เคสเพื่อนผมมันมีเคสที่แบบคนแบบขายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำร้ายเขาอะไปไปถึงทำร้ายลิงอะ
เออ อ๋อมันมันมันจำได้เหรอ
มันจำมันตามเลยเว้ย
จริงเหรอ
เออมันตามมาที่ตลาดเละเทะเลย
เหรอเห
เออแม่งี้โหด
ย
ไม่มาเอาคืนว่ะ
แม่งเอาคืนแม่งเอาคืนจริงก็เหมือนคุณคุณเคยได้ยินข่าวไหมลิงแม่งนั่งรถไฟไปตีกันอะ
ไม่เอาคืนอ่ะ ใช่ใช่ใช่เออแม่ง
อ้าวคุณว่ามันแค้นปะล่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงว่ามึงลงตรงไหนอะ
ผมมาเคยไปถ่ายละครลพบุรี
ไอ้เหี้ยอดทนเหี้ยๆเลยอะ
เจอลิงแม่งขโมยขนมแล้วเหมือนเหมือนไปดุมันมั้ง
เออ
มันยึงขนมก็เลยมือฟาดโดนหน้ามันอย่างเงี้ย
เออ เออ
แม่งเดือดกูทั้งวันเลยอะแล้วผมต้องเข้าไปอยู่ในกรงอะคิดดูดิ
โห
คือห้องแต่งหน้าเพราะว่าเหมือนลิงมันจะกัดเว้ยมันถ่ายลำบาก
เออ ใช่
ปกติลิงสัตว์อยู่ในกรงใช่ไหมนี่พวกกูนี่อยู่ในกรงใช่อยู่อยู่ในกรงกันลิงกัดมึงคิดดูแทนที่จะขังลิงแม่งขังกู
เออ ต้องไปอยู่ในกรงเหี้ยกันลิง ใช่ ใช่โหด หรือว่าเขาคิดว่าเราเป็นลิง ทำไมต้องไปอยู่ในกรง
โหดว่ะลิงอ่ะลิงอ่ะแล้วแนะนำน้องๆหนูๆนะจริงๆอ่ะ <laughs> อย่าไปทำร้ายมันนะครับลิงนะไม่ไม่ดีมันเป็นสัตว์ด้วยแล้วก็
อย่าไปทำร้ายจริงๆแล้วอย่าไปทำร้าย คือ
ไปทำร้ายมันแล้วเราจะโดนด้วยมันเดี๋ยวมันยกพวกมาเรามาล่อเรานะครับผม
อ่า คือผม ผมว่าจริงๆแล้วว่าเขาลิงก็ไม่ได้ผิดนะคือหมายความว่ามันเป็นสัญชาตญาณในการ
อืม
ปกป้องหรือการหากินไงนึกออกไหมว่าคือบางทีเราถือขนมถืออะไรอย่างเงี้ยเดินผ่านแล้วเขาเขาจะหิวอ่ะเขาก็ต้องหาอาหารมากิน
ช่วงนี้เขาก็เลยมีบอกไงว่าห้ามให้อาหารลิงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะยิ่งลงมา
อ่า ใช่ ใช่แต่กูไม่เข้าใจว่าที่เด็กมันถือปืนแล้วทำไมลิงมันถึงไปเอาปืน
อืม <laughs> ไม่มันฉลาดว่ามันเอาคืน
ไอ้เหี้ย Planet of the Earth ชัดๆสัตว์น่ากลัวมาก
เออ อ่ะเราก็ได้รู้เรื่องชีวิตสมัยวัยเรียนของท็อปไปแล้วก็เรื่องที่ผ่านๆมามันก็เป็นเรื่องที่เป็นเป็นประสบการณ์ในชีวิตน่ะสมัยวัยเด็ก
อ่า ครับ ใช่สมัยวัยเด็ก
เออสมัยวัยเด็กเรามีแบบเรื่องประสบการณ์อะไรที่เราผ่านมาแล้วอยากจะแบบบอกน้องๆที่เรียนสมัยนี้ไหมว่าตอนนี้ที่น้องกำลังเรียนอยู่อ่ะอยากจะบอกอะไรน้องๆไหม
เรื่องเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากนะสำคัญมากนะการเกเรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องปกติของวัยแหละแต่ผมผมเชื่อว่าเด็กๆรุ่นใหม่สมัยเนี้ยมันมีกิจกรรมมันมีเอ่อสื่อที่ที่หาความรู้ได้เยอะมากๆเลย
สำคัญสำคัญ อืม อืมอืมอืม
ผมแค่อยากให้ทุกคนใช้ใช้ชีวิตอย่างอย่างเต็มที่หมายความว่าเต็มที่อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ว่าคุณไปเกลงเกเรอะไรอย่างงี้นะเต็มที่คือช่วงวัยเด็กมันเป็นช่วงที่มีความสุขอะ
น่าครับครับ สนุกสุดแล้ว
มันเป็นช่วงที่สนุกอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะกอบโกยความสุขตรงนี้
enjoy กับมัน
enjoy กับมันแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์
กับชีวิตเราเออ
กับชีวิตเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออผมผมรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าโอเคเรื่องเรื่องเรียนมันเป็นส่วนหนึ่งอ่ะ
อื ม
ที่เหลือประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยมันเกิดตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันจะหล่อหลอมคุณอ่ะให้มันให้มันเป็นคนแบบไหน
อ่า
ในตอนที่เราโตมาแล้วเราอยากจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนอ่ะใช่ปะเพราะวันหนึ่งคุณคุณจะต้องเป็นเหมือนพวกเราอ่ะ
เออ เออเออ
แต่ว่าอาจจะไม่เหี้ยเหมือนพวกเรานะฮะ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะมันคือชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้น
ทดลอง
ทดลองมันทดลองมัน
อืม
อยู่บนบนลู่ทางที่
ไม่ไม่ได้เหี้ยจนเกินไป <laughs> เออเออ
ที่ ไม่ได้เหี้ยจนเกินไปใช่ไหมมันมันมีศีลธรรมบางอย่างที่ที่มันเป็นกรอบอยู่เราก็เราก็ใช้มันตรงนั้นอ่ะ อ่าเท่านั้นเอง
อืม ใช้ชีวิตได้เต็มที่
ครับ
วัยเรียนนะเป็นวัยกำลังเรียนรู้อืมแล้วแล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างอะ
ครับ วัยกำลังเรียนรู้ใช่ ช่วงนี้มีละคร
ถ่ายช่องไหน
ละคร ถ่ายช่องแปดจบไปแล้วชื่อเจ้าพ่อแล้วก็ที่กำลังถ่ายเกมรักปาฏิหาริย์ช่องวัน
ตอนนี้ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ครับฟรีแลนซ์ใช่ครับ
อ้าวสบายดิช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เน้นละคร
สบาย ใช่ครับแล้วก็รายการนั่นแหละ
อืม <laughs> รายการที่ไม่เจอกันบ่อยๆเอาจริงเหรอเฮ้ยทำเนี่ยผมไป
ต่างๆอยากจะทำพวก YouTube Podcast บ้างอะไรใช่ใช่ อ่า
เออเออเออช่องทางโซเชียลอ่ะมีไอจงไอจีอะไรฝาก
มีไอจี ครับ Topiz ครับ T O P I Z underscore J S ครับ
อ่าโอเคมีอะไรอีกไหม
ใช่ เดี๋ยวฝากติดตามกันมีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตกันเดี๋ยวเชิญคุณไปสัมภาษณ์หน่อย
ได้อะ ไปดีครับผม <laughs> โอเคโอเคอ่ะงั้นวันนี้ขอบคุณเพื่อนมากครับขอบคุณท็อปจรณมากนะครับผม
อ่า อ่า ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้พอดพาเพื่อนคนไหนมารายการอดีตเคยแรงเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องพอดนะครับช่อง Porshe Saran Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับเดี๋ยวพอดกับพอดพอดกับท็อปพอดท็อปพอด
อะไรวะเนี่ย
เออ
พอดกับท็อป ลาไปก่อน
พอดกับท็อปลาไปก่อนม้าแต่เฮียสิงโตเฮียอะไรก็สวัสดีครับผม
ครับ
ไป
อะไรกันเนี่ย